ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกม Vikings Unleashed Megaways นะครับของค่ายblueprintนะครับ เราอยู่กันที่ 24 Time Auto นะกับทุน 3,000 นะครับ ตารางการจ่ายก็ไวกิ้งเคาทองแพงสุดนะครับรองลงมาเป็นเคาส้มคุณผู้หญิงแล้วก็พ่อมดนะครับ รายการจ่ายก็อยู่ที่ 117,649 เวนะครับ เรียงจากซ้ายไปขวานะ ค้อนเป็น Mystery Symbol จะสุ่มสัญลักษณ์ที่จ่ายเงินส่วนตัวนี้เป็น Scatter นะครับ มา 4 ตัวขึ้นไปถึงจะเข้า free game ถ้าอยู่ใน free game จะเป็นสีทองซึ่งมา 3 ตัวบวก 5 รอบมา 4 ตัวบวก 10 รอบสัญลักษณ์นี่คือ Y นะครับ เอามาเยอะแต่ซื้อแค่ไม้ละ 500 เท่านั้นนะ จะไม่ซื้อเยอะนะครับ จะพยายามนะครับ ผมพลาดว่ะ ผมจะหมุน 12 รอบ ผมลืมครับ แล้วผมย้ายมาแล้วด้วย เดี๋ยวลองกลับไปไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ นี่ไง มันต้องหมุนให้เสร็จก่อนนะครับ จริงๆ9คูณ6ก็ได้นะ แต่พักหลังมันไม่ค่อยแตกแล้วนะครับ ก็เลยเปลี่ยนนะ พอพลาดครั้งแรกทีนี้ยาวเลยครับ แบบนี้เลยครับ ยาวเลย โอเค อาจจะต้องย้ายราคานะครับ เล่นตามสเต็ปนะ ไงก็รับชมเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับสำหรับคนที่เล่นอยู่แล้ว ส่วนใครที่ไม่ได้เล่นก็ชมเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานอย่างเดียวก็พอนะครับ คิดซะว่าผมมารีวิวเกมแล้วกันนะ พูดไว้ก่อนเลย เดี๋ยวเผื่อไม่มีโอกาสได้พูดนะ จะเน้นแค่ตัวคูณตันนะครับแต่ก็ จะพยายามแบบหมุนไปตามสเต็ปผมว่าผมจะรู้ว่ามันต้องย้ายตอนไหนนะครับ ขอดูก่อน จริงๆต้องหยุดแล้วนะ <laughs> แต่อยากรู้นะครับอยากจะได้สัก20นะครับ ดูลื่นอยู่นะ ลองเสี่ยงหมุนตันแล้วกันครับเหลือ6รอบนะครับ อย่าเด้อเพื่อน อ้าว27นี่หว่าผมจำว่าเป็น26ได้ไงไม่รู้อะ ที่สุดท้ายครับถ้าโดนนี่คือฮา โอเค ตันนะครับแต่ซื้อแค่500นะครับ500เท่านั้น เล่นแบบนี้ผมมองว่ามันมีโอกาสนะเอาจริงๆเพราะว่าเราเพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรเราเพิ่มโอกาสที่เราจะได้ ซื้อหลายไม้ขึ้นนะครับเพราะจริงๆแล้วเกมเนี้ยผมว่าทุกเกมที่เป็นเกมหมุนน่ะถ้าจังหวะที่ช่วงไหนที่มันจะหมุนลื่นน่ะมันลื่นไปถึงตันนะครับ คิว ไอ้แก่มาแทนอ่ะขอคิวแถว2ครับ จ่ายคุ้มเปล่า401 บาทครับ อย่างน้อยต้องได้ทุนคืนนะเว้ย ทุนทั้งหมดที่เอามา9ไอ้แก่ครับแถวแรกอ่ะ จ้าได้ผู้หญิงแทน 9K ไอ้แก่ครับ เอ้าได้อ้วนแทน 9K แก่ครับโอ้รออยู่3อย่างเนี่ยสวยครับ K กับบักแก่ครับ ขยับได้รอบเพิ่มเปล่า มี10มาเพิ่มนะครับคิวแถว2ได้รอบเพิ่มจริงครับ คุ้มแล้วครับน่าจะจบที่ไม้นี้แหละ แค่หมุนผ่านชีวิตก็เปลี่ยนนะครับ ยาวไปครับตอนนี้คูณ20แล้วนะ ได้9ครับขอเคแถวแรกครับ10แถว2ครับ พูดไปเดี๋ยวก็จะหาว่าโม้เดี๋ยวก็จะหาว่าขิงครับ ไวกิ้งมันรักผมนะ <laughs> รักผมอะครับน้อง เบ้ารัวเลยครับเบ้าใส่ผมรัวๆเลยครับ เฮ้ยไม่น่าพูดเลย คิวแถว2ครับ88นะ รอบเหลือเยอะครับค่อนข้างเยอะเลยแหละ แต่ถ้าว่าวขนาดนี้มันไม่ไหวป่ะวะ เคแถว3ครับ ไม่มาครับ ได้ลุงนะครับได้ลุงนะต่อไปจะไม่เรียกไอ้แก่แล้วเรียกลุงแล้วกันนะครับ120ครับเหลืออีก19รอบ โอ้โห อย่าว่าวดิวะเพื่อนตัวคุณไม่เดินเลย เซ็งเลยครับ ว่าวเป็น10อ่ะ เจแถว3ครับ ไม่ยอมซะด้วยนะ โอเคดอกนี้ได้อยู่ครับ689บาทขอ10แถวแรกครับ ได้ครับขอคิวแถวแรก9แถว3ครับ729นะครับ ถ้าได้เท่าตัวผมก็เลิกนะแต่ตอนนี้ยังครับดูจากตัวเลขแล้วยังนะครับ ขอ9แถว3ครับ จ่ายแบบอีกก๊อกมากอ่ะ โอ้กำครับคิวโอ้โห10แถวแรกไอ้แก่แถว3ครับเอาลืมไปจะเรียกลุงนะ ลุงแถว3ครับเจแถว2ครับ อยากให้มันขยับนะเพราะจะได้รอบเพิ่มนะครับ สวยอยู่ขอ คุณอ้วนแถวแรกครับ ขาดอีกไม่กี่ร้อยอ่ะ อ้าวคอนมาครับเปลี่ยนเป็นไวกิ้งไหม ครับอีก576เนี่ย9แถว3ครับ A แถว3ครับ อุ้ยจุกครับ 4,224 นะครับเลิกครับ รออยู่นะมันเมื่อไหร่มันจะให้ใหญ่ๆผมอะ ไปครับอีก 5,000 โอ้โหคุ้มเลยครับคือ500ครับ ไวกิ้งรักผมครับ เข้าท้องแถวแรกมาเคก็ได้ จ้าอีก3รอบครับ4รอบครับ ได้เคกับคิวนะ ผู้หญิงแถวแรก ได้อยู่ครับ ได้10ต่อนะครับขอให้แก่ด้วย ได้คิวด้วยโอเคสวยครับ น่าจะไม่ได้อะไรต่อนะ639 บาทครับแตกหมื่นไปแล้วนะ สวย J แถว30แถวแรกครับ อีก2รอบครับ โอ้เขาท้องมาสวยๆ โอเค 1,200 นึกว่าจะได้เขาทองอ่ะ โอเคครับ ได้คิวครับ โอ้โห เสียดายครับ 10 มันกั้นไว้นะ เอาไวกิ้งมา 4 ตัวอยากรู้ว่าจ่ายเท่าไหร่ ตอนนี้คูณ 40 อุ้ย มาจริงครับ ของจริง ตัวคูณ 44 เมื่อกี้ที่ใช้ไปนะ เรียบร้อยเลยครับ จุกๆเลยครับ ซื้อ 500 ครับ เป็นไง ซื้อ 500 ด้วย อันเบ็ดถูกสุดนะครับ ได้มา 15,541 นะครับ เลิกเลยครับ รออะไรครับ แตกโหดมากนะ มีทุนเข้ามาแค่ 3,000 นะครับ กำไร 14,000 นะครับ ก็ชิ่งให้ไวนะ สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเกมนี้คลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าที่ผมจะลงนะ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ